รอบรั้ว รอบรู้ จังหวัดชุมพร จังหวัดชุมพรเป็นหนึ่งในจังหวัดอันดับต้นๆเลยทีเดียวในด้านเกษตรกรรม ที่มีผลผลิตทั้งส่งออกต่างประเทศและจำหน่ายภายในประเทศ เช่น ทุเรียน กล้วยหอมทอง กล้วยเล็บมือนาง ยางพารา ปาล์มน้ำมัน และลืมกันไม่ได้เลยล่ะครับสำหรับกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้าที่เข้มหอมไปทั้งภูเขากันเลยทีเดียวล่ะครับ ว่าแล้วก็ไปพบกับคุณพี่วานีอังตรการสิริ สหกรณ์จังหวัดชุมพร วันนี้ท่านมีอะไรจะมาบอกเล่าให้เราได้รับรู้กัน
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววานีอังตการสิริสหกรณ์จังหวัดชุมพรนะคะซึ่งดูแลสถาบันเกษตรกรนะโดยเฉพาะ การจัดตั้งสหกรณ์แล้วก็กลุ่มเกษตรกรในจังหวัดชุมพร รวมไปถึงเศรษฐกิจและสังคมโดยเฉพาะสมาชิกสหกรณ์กับกลุ่มเกษตรกรที่สังกัด แต่ละสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเนี่ยทำอย่างไรสมาชิกเหล่านั้นให้ได้รับการอยู่ดีกินดีมีสันติสุขโดยใช้หลัก หลักการอุดมการณ์วิธีการสหกรณ์ในการมาแก้ปัญหาในด้านเศรษฐกิจและสังคม
มุ่งพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรให้เข้มแข็ง สร้างระบบเครือข่ายให้มั่นคง มีภูมิคุ้มกันและทันต่อการเปลี่ยนแปลง
อย่างยิ่งขณะนี้ราคาพืชผลทางด้านการเกษตรตกต่ำเกือบจะทุกพืชนะคะจะเป็นยางก็ดีปาล์มก็ดีแล้วก็มาจนถึง ผลไม้บางส่วนก็ดีแต่ในรูปสถาบันเกษตรกรโดยเฉพาะสหกรณ์เราก็มีรวบรวมผลผลิตแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในการเพิ่มผลผลิตโดยเฉพาะเรื่องยางพาราขณะนี้เราก็แก้ปัญหาให้เพิ่ม ราคายางได้สูงขึ้นในการที่นำน้ำยางสดมาแปลเป็นผลิตภัณฑ์ยางโดยเฉพาะเรื่อง หมอนยางพารานะคะซึ่งตรงนี้การเป็นการเพิ่มรายได้กับสมาชิกสหกรณ์ส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหา หลังจากที่กรีดยางแล้วสมาชิกก็จะว่างงานได้มาทำอาชีพเสริมตรงนี้ในการเพิ่มรายได้ส่วนหนึ่งนะคะและส่วน ในเรื่อง ความเป็นอยู่ท่านสมาชิกก็รู้จักกัน ออมทรัพย์นะคะ นอกจากการออมทรัพย์แล้วสมาชิกก็จะมีการจัดการวัสดุ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆมาจำหน่ายแล้วก็แปรรูปเพื่อให้เพิ่มผลเพิ่มราคาตรงนี้แหละค่ะเพื่อเพิ่มรายได้กับสมาชิกสหกรณ์นะคะ เนื่องจากวันนี้ซึ่งเป็นวันที่ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ท่านดอกเตอร์วินโรจน์ทรัพย์สงสุขนะคะแล้วก็ อธิบดีกรมตรวจบัญชีท่านสมปองนะคะได้แล้วก็ท่านรองปริญญาเพ็งสมบัติรองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ลงพื้นที่จังหวัดชุมพรมาพิจารณาเรื่องการกู้เงินกพสของสหกรณ์ผู้ปลูกกาแฟจังหวัดชุมพรแล้วก็ได้ลงไปดูไร่กาแฟของสมาชิกผู้ปลูกกาแฟของสหกรณ์ผู้ปลูกกาแฟจังหวัดชุมพรนะคะในส่วนเหล่านี้ซึ่งสหกรณ์ซึ่งสมาชิกก็ได้ตัดแต่งกิ่งในการเพิ่มผลผลิตในแต่ละรอบ ของสมาชิกและก็ในรอบปีของสมาชิกนะคะในการเพิ่มรายได้ได้ดีขึ้นนะคะจากที่ได้ใช้ เทคโนโลยีต่างๆที่ลงมาช่วยในเรื่องการเพิ่มผลผลิตนะคะจะเป็นเรื่อง ปุ๋ยก็ดีในเรื่องของตัดแต่งกิ่งก็ดีนะคะ สิ่งเหล่านี้ซึ่งทำให้สมาชิก เพิ่มรายได้ดีขึ้นและประกอบกับกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้ส่งเสริม สมาชิกสหกรณ์โดยเฉพาะ ผู้ที่ปลูกกาแฟนะคะให้ทำเครือข่ายในระดับ ประเทศนะคะในขบวนการสหกรณ์ต่างๆในการกลุ่มเกษตรกรด้วยล่ะค่ะ
ข้าวข้าวกลางวันข้าวเย็นน่ะที่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันน่ะ แต่ไม่ต้องวิจัย